สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันนะครับพี่น้องในเช้าวันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม โดยเส้นทางฝนในวันนี้ยังคงมีการแจกน้ำนะครับพี่น้องไปเกือบทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย ก็คล้ายๆเมื่อวานนั่นแหละครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกัน ก่อนอื่นผมจะพาพี่น้องไปดูสภาพอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าหรือ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนนะครับ เพื่อเตรียมตัวรับลมหนาวนะครับพี่น้องลมหนาวแรกแห่งปีกัน จากการประเมินภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสามารถแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็นสองช่วงหลักๆนะฮะตามการเปลี่ยนแปลงของระบบอากาศที่สำคัญได้ดังนี้นะครับ โดยจากแบบจำลองพื้นกระแสลมใกล้ผิวพื้น เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนะฮะ ในช่วงแรกเลยนะครับก็คือ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม ช่วง สาม วันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นภาพของช่วงสุญญากาศนะครับ สุญญากาศทางอากาศก็ว่าได้นะฮะ โดยมวลอากาศเย็นและลอกก่อนหน้าก็ได้อ่อนกำลังลงไปและก็ถอยร่นขึ้นไป ทำให้เส้นความกดอากาศนะในระดับเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโตปาสคาลนะฮะ เริ่มต้นความกดอากาศสูงปกคลุมอยู่เพียง ทางตอนเหนือนะฮะของลาวและก็เวียดนามเท่านั้น ส่งผลให้ลมตะวันออกที่เคยนำความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยตอนบนก็เริ่มอ่อนกำลังลงนะครับเป็นอ่อนกำลังลงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ ปัจจัยสำคัญตัวใหม่ก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นนะฮะ นั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เริ่มก่อตัวทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์หรือทะเลแปซิฟิกนะจากนั้นเขาก็จะค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นนะฮะพี่น้องอย่างช้าๆก่อนจะเคลื่อนฮะมาลงทะเลจีนใต้ซึ่งจะเริ่มส่งอิทธิพลโดยการดึงฮะกระแสลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ให้ทั้งหอบความชื้นและก็ความเย็นนะฮะจากทะเลเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่ในวันที่ สิบแปด เป็นต้นไป และจากโมเดลคาดการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมนะฮะ ภาคเหนือยังคงมีฝนตกค้างนะครับจากอิทธิพลของแนวปะทะอากาศระลอกก่อนนะครับในวันที่ สิบหก โดยเป็นลักษณะฝนเล็กน้อย เป็นส่วนใหญ่ถึงปานกลางจากนั้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมื่อมวลอากาศเย็น ถอยนะฮะถอยล่นไปอีกนะครับฝนก็จะลดลงอย่างชัดเจนนะครับเหลือเพียงฝนเล็กน้อยและก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้อง ภาคอีสานก็มีฝนปานกลางนะฮะได้ในวันที่ สิบหก จากนั้นฝนก็จะลดลงในวันที่ สิบเจ็ด แต่จุดที่น่าสนใจก็คือในวันที่ สิบแปด ฝนก็จะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะฮะบริเวณชายแดนนะฮะแต่เพิ่มขึ้นอีกตรงจุดเดียวชายแดนด้านตะวันออกอย่างอุบลอย่างเงี้ยครับอุบลราชธานีมุกดาหารซึ่งก็เป็นอิทธิพลแรกนะฮะ จากกระแถบการนำความชื้นของฝนนะฮะที่ส่วนหนึ่งก็เริ่มสลัดเข้ามาจากพายุปล่อยนะฮะ เริ่มส่งเข้ามานะครับพื้นที่ภาคภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ต่อเนื่องตลอดช่วงจากความชื้นที่ยังตกค้างอยู่ในชั้นบรรยากาศโดยมีแนวสอบของกระแสลมตะวันออกมากระตุ้นให้ยกตัวเป็นระยะระยะนะฮะ ภาคใต้ตอนบนก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางต่อเนื่องโดยเฉพาะมันก็จะไปตกฝั่งแถวแถวเขานะฮะด้านตะวันตกนะฮะมีพื้นที่เป็นทางทะเลบ้างนะฮะก็เป็นบางวัน ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอันดามันยังคงมีฝนปานกลางแล้วก็ มีฝนอาจจะปานกลางขึ้นไปได้หลายจุดนะฮะบางหลายจุดก็จากอิทธิพลของแนวเบียดศอกของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมตะวันออกนะฮะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนะฮะก็มีฝนปานกลางสลับกับฝนเล็กน้อยจากกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะที่นำความชื้นพัดปะทะชายฝั่งนั่นเอง ช่วงที่สองนะครับพี่น้องในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสอง ตุลาคมนะฮะนี่ก็คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดนะฮะหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วง พายุเรียกแขกนะครับพี่น้องโดยเมื่อพายุหมุนเขตร้อนในทะเลจีนใต้ทวีกำลังแรงขึ้นนะฮะ มากนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือการหมุนเวียนที่มีกำลังของพายุก็ได้ทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญนะในการดึงและเร่งให้มวลอากาศเย็น ซึ่งก็กำลังค่อนข้างดีนะฮะจากดูจากเส้นความกดก็ได้ครับพี่น้องเส้นความกดอากาศเนี่ย หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโตปาสคาลเลยทีเดียวนะฮะจัดว่าสูงนะครับ จากประเทศจีนนะก็แผ่ทะลักลงมารวดเร็วนะฮะก็ก่อให้เกิดแนวปะทะอากาศที่คมชัดและก็ทรงพลังขึ้นนะฮะ ซึ่งแนวปะทะนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวสร้างฝนหลักนะฮะแล้วก็จะเคลื่อนตัวจากภาคเหนือไต่ระดับลงมานะฮะจนถึงภาคใต้ตอนบนตลอดช่วงนี้ ก่อนที่พายุจะโดนน็อกนะฮะบริเวณอ่าวตังเกียในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ไป ดังนั้นนะฮะผลกระทบต่อลักษณะอากาศรายภาคตามโมเดลฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เป็นดังนี้นะฮะ พื้นที่ภาคเหนือแนวปะทะอากาศก็จะเคลื่อนลงมาปะทะในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมอาจจะทำให้เกิดฝนเล็กน้อยอีกครั้งนะฮะจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมเมื่อแนวปะทะเคลื่อนผ่านไปมวลอากาศเย็นที่แห้งและก็ ส่งไปด้วยกำลังนะฮะก็จะจะเข้าปกคลุมแบบสิงในพื้นที่กระจายนะครับก็ทำให้กลายเป็นไม่มีฝนแล้วก็อากาศจะเย็นลงครับพี่น้อง ภาคอีสานนะก็จะได้รับอิทธิพลจากแนวปะทะอากาศเช่นกันนะครับโดยในโดยฝั่งตะวันตกนะฮะแล้วก็ตอนล่างของภาคก็จะได้รับอิทธิพลเยอะหน่อยก็คือมีฝนปานกลางในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เห็นไหมครับพี่น้องจากนั้นฝนก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็กลายเป็นไม่มีฝนนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปอากาศก็จะหนาวเย็นนะฮะหนาวลงเย็นลงนะครับแล้วก็มีลมพัดแรงด้วย ภาคกลางนะครับแนวปะทะอากาศก็จะเคลื่อนลงมาถึงในวันที่ สิบเก้า สิบเก้า และ ยี่สิบ ตุลาคมก็จะทำให้มีฝนปานกลางเป็นบริเวณกว้างนะครับจากนั้นก็ฝนจะค่อยๆลด ลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ภาคตะวันออกก็จะได้รับผลกระทบแนวปะทะเช่นเดียวกันนะฮะทำให้มีฝนปานกลางในวันที่ สิบเก้า จากนั้นในวันที่ ยี่สิบ ฝนก็จะลดลง ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ยฮะก็จะมีลักษณะอากาศคล้ายๆภาคกลางนะครับ คือได้รับอิทธิพลจากแนวปะทะอากาศด้วยนะครับก็ทำให้มีฝนตกปานกลางได้ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมหลังจากนั้นเมื่อแนวปะทะเคลื่อนตัวลงไปทางใต้แล้วนะครับฝนก็จะลดลงนะครับ ลดลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ไปดูพื้นที่ภาคใต้ที่เหลือนะครับภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงไปนะครับฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ฝนจะตกกระจายตัวหนาเม็ดต่อเนื่องนะครับตลอดช่วงจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นซึ่งถูกมวลอากาศเย็นระลอก ที่พี่น้องเห็นอยู่นี้เขาสร้างขึ้นมานะทำให้ฝนปะทะชายฝั่งเป็นระยะระยะก็จะมีฝนตกกระจายตัวดี สรุปภาพรวมของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องก็คือการเฝ้าดูการห้ำหั่นกันของสองยักษ์ใหญ่นะครับ ระหว่างพายุหมุนเขตร้อนในทะเลจีนใต้และมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนนะฮะจากไซบีเรียลงมาจีนโดยมีกลไกสำคัญก็คือพายุทำหน้าที่เป็นตัวดึงนะฮะให้ลมหนาวแผ่ทะลักลงมา ก่อให้เกิดเป็นแนวปะทะอากาศก่อนที่เป็นตัวสร้างฝนนะฮะซึ่งจะเคลื่อนตัวไล่ระดับจากเหนือลงมาจนกระทั่งใต้บนตลอดช่วง ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคมเมื่อแนวปะทะนี้ได้เคลื่อนผ่านไปแล้วประเทศไทยตอนบนจะเข้าสู่สภาวะ ฤดูหนาวแรกนะครับฤดูหนาวแรกอากาศเย็นแห้งและลมแรงในขณะที่ภาคใต้จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มระบบนะฮะจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ถูกเสริมกำลังขึ้นมานั่นเองครับ กลับมาดูเส้นทางฝนนะครับในวันนี้พี่น้อง จากที่เห็นก็คือแบบจำลองกระแสลมมรสุมแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลนะครับทุกท่านมองด้านบนนะฮะเราจะเห็นแนวปะทะอากาศนะฮะ ก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมครับ หนึ่งพันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะฮะที่เกิดจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปะทะกับมวลอากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่ ปรากฏการณ์เย็นช้อนร้อนชื้นเนี่ยพี่น้องยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องในบริเวณดังกล่าวนะฮะทำให้การยกตัวของอากาศและการพัฒนาเป็นเมฆฝนยังคงดีอยู่นะครับ ยังคงดีอยู่ โดยทิศทางของกระแสลมมรสุมระดับฐานเมฆหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรที่พี่น้องเห็นอยู่นะฮะเราก็จะเห็นก็ยังคงเป็นตัวนำพาความชื้นนะครับอันนี้ผ่านน้ำทะเลโดยตรงเข้ามาในวันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเอกภาพนะครับเปลี่ยนทิศทางมาเป็นตะวันออกเต็มตัวนะครับ จึงไม่มีลมสอบเหมือนเมื่อวานนะฮะพัดพาความชื้นจากจีนใต้นะครับทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทุกภาคของประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง ก็ดูจากสีนะฮะสีก็เริ่มออกฟ้าแล้วก็เขียวสลับกันไปนะฮะก็อ่อนลง สำหรับพื้นที่ภาคเหนือและอีสานด้านตะวันตกพี่น้องเห็นไหมครับได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่พัดเข้ามาต่อเนื่องนะฮะสม่ำเสมอเป็นการป้อนความชื้นให้กับแนวปะทะอากาศยังไม่ขาดสายนะฮะ ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นลมตะวันออกยังคงปกคลุมนะฮะแต่กำลังลมโดยรวมแล้วดูอ่อนกว่าเมื่อวานนะครับแนวสอบของลมก็หายไปนะฮะไม่ได้มีแนวสอบสองทิศทางเหมือนเดิม ก็ในพื้นที่ภาคใต้นะครับลมตะวันออกก็ปกคลุมตลอดทั้งภาคนะฮะด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางซึ่งเป็นลมหอบความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาโดยตรงทั้งสองฟากฝั่งทะเล ในขณะที่ภาพถัดไปนี้ก็คือทิศทางลมระดับความสูง ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับพี่น้อง ในวันนี้ต้องบอกว่าลมบนเนี่ยครับลมบนนั้นทำงานสอดประสานเป็นทีมเวิร์กกับลมระดับล่างนะฮะลมมรสุมได้เป็นอย่างดีเช่นเมื่อวานนะครับเห็นไหมครับ โดยกระแสลมระดับบนนะฮะพัดเป็นทิศตะวันออกในทิศทางเดียวกันกับลมระดับล่างนะครับปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคเป็นการเปิดทางให้ความชื้นจากเบื้องล่างสามารถลอยตัวขึ้นไปอย่างอิสระเสรีหรืออย่างสะดวกขึ้นนั่นเองครับ แม้ว่าลมกำลังอ่อนก็ตามนะแต่ก็ต้องมีฝนนั่นแหละวันนี้ครับ แต่เมื่อพี่น้องมองไอ้ตรงขวามือครับมองตรงที่ผมวงกลมสีขาวนี้ไว้นะฮะเมื่อเราเพ่งพิจารณา พิจารณากระแสลมบนบริเวณนี้จะเห็น streamline ของลมเห็นไหมครับพี่น้องมีการอ่อนกำลังลงอย่างชัดเจนและมีลักษณะการพัดที่เขาเรียกว่าเริ่มจะเบนออกจากกันเล็กน้อยคล้ายกับเป็นพื้นที่ divergence นั่นเองหรือพื้นที่ที่ลมเริ่มแยกตัวออกจากกันแบบบางๆนะครับ ซึ่งการที่ลมไม่พัดสอบเข้าหากันหรือไม่พัดลู่เนี่ยก็แต่กลับแยกตัวออกเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการยกตัวของอากาศถูกยับยั้งนะครับพี่น้อง ดูเหมือนฝนจะดีจากลมพัดเข้ามาแต่เราต้องดูลมปลายโดยปลายลมเปิดหรือปิดนะฮะซึ่งการที่บรรยากาศชั้นบนเนี่ยไม่ได้ช่วยดูดหรือเหนี่ยวนำอากาศเบื้องล่างขึ้นไปก็จะทำให้ประสิทธิภาพ ในการยกตัวของกระแสอากาศด้านล่างต่ำลงนั่นเองครับบริเวณนี้ ดังนั้นเมื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลร่วมกันนะฮะบนแผนที่คาดการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็จะได้ข้อสรุปนะฮะ บทสรุปของสภาพอากาศในแต่ละภาคได้ดังนี้ครับพี่น้อง ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับเห็นไหมครับภาคอีสานเราก็ดูตอนบนและด้านตะวันตกก่อนก็จะยังคงเป็นพื้นที่ที่วันนี้มีแอนิเมชันฝนนั้นวิ่งอยู่นะฮะต่อเนื่องและกระจายตัวได้ดีที่สุด เนื่องจากมี ปัจจัยบวกครบถ้วนนั่นเองนะครับทั้งแนวปะทะอากาศที่ช่วยยกนะฮะยกมวลอากาศร้อนชื้นและการสนับสนุนจากกระแสลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาพร้อมกันทั้งสองระดับตามลูกศรสีเหลืองและสีแดง ภาคอีสานนะครับ พี่น้องมองตรงที่เราวงกลมสีขาวเมื่อกี้ไว้ได้เห็นไหมครับตอนกลางและด้านตะวันออกดูแอนิเมชันฝนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะจากที่เห็นปริมาณฝนน่าจะลดลง ภาพนะครับสาเหตุหลักก็จากการที่กระแสลมบนในบริเวณนี้มีลักษณะเป็นแนวลมที่เริ่มแยกตัวออกหรือปลายเปิด divergence นั่นเอง ก็ทำให้การยกตัวต่ำลงนะฮะมีการยับยั้งการก่อตัวของเมฆฝนได้ ภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะฮะการกระจายตัวจะลดลงจากวันก่อนก็ตามนะฮะ แม้ว่าการกระจายตัวจะลดลงจากเมื่อวานเนี่ยครับพี่น้องเนื่องจากกำลังของลมตะวันออกที่พัดปกคลุมนั้นอ่อนกำลังลงทั้งสองระดับประกอบกับวันนี้ไม่มีแนวสอบร่วมนั่นเองครับไม่มีแนวลมพัดสอบร่วม สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนบนฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยรวมกันเลยวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองตกต่อเนื่องได้ตลอดทั้งภาคเพราะได้รับความชื้นจากลมตะวันออกที่พัดเข้ามาโดยตรงนะครับจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย แล้วก็มีลมระดับบนคอยช่วยสนับสนุนการยกตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่กำลังลมนั้นไม่แรงมากนะครับไม่แรงมากครับฝนก็กระจายตัวอยู่ในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นหย่อมๆเท่านั้นครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าใน เจ็ดโมงเช้าวันนี้ฮะวันที่ สิบห้า ตุลาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สิบหก ตุลาคม พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคอีสานนะครับพี่น้องมองอีสานนะตอนบนและด้านตะวันตกเห็นไหมครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์ อีส่วนอีสานด้านตะวันออกที่เราบอกกันไปเมื่อกี้ด้านกรมขวาและตอนตอนตอนกลางลงมาเนี่ยครับ ก็น่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับตกได้ก็กาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ไปดูภาคใต้นะครับพี่น้องก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ก็ตกได้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสสปลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับลาวตอนบนก็วันนี้ก็ฝนจากแนวปะทะนะครับก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บ่อแก้วหลวงน้ำทานะฮะอุดมไซพงสาลีไซยบุรีเวียงจันทร์หลวงพระบางเชียงขวางหัวพันและไซสมบูรณ์ ส่วนลาวตอนกลางถึงตอนใต้นะครับจะเห็นนะฮะฟ้าฝนฟ้าคะนองน้อยมากนะครับร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้ก็แขวงบริคำไซคำม่วนสวรรณเขต สารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก สำหรับสภาพคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องอ่าวไทยตอนบนและตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรส่วนอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรและอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ